เพื่อนในต่างประเทศเขาเอาลูกฟักแม้วที่มาขายในท้องตลาด ลูกในท้องตลาดบางลูกมันแก่จัดจน เห็นติ่งติ่งขาวๆมันงอกมาจากก้นก้นของฟักแม้ว ติ่งขาวๆก็คือติ่งรากของฟักแม้ว แต่ลูกปกติมันก็จะไม่มีติ่งขาวงอก อ่าเขาเอามา เอ่อบ่มในถุงพลาสติก พรมน้ำเล็กน้อยบ่มในถุงพลาสติกจนเกิดรากเล็กๆขึ้นมา แต่ทีนี้เอในสายที่ ประเทศไทยก็คือเขาก็เอาลูกฟักแม้วที่ยังไม่เกิดติ่งรากอะมาวางบนพื้นดินแล้วก็ฟางคลุมแล้วก็รดน้ำแล้วไอ้ติ่งรากเขาก็จะค่อยๆงอก ค่อยๆงอกติ่งรากออกมา โยมบึ้งก็จัดการมั่ง สั่งซื้อลูกลูกฟักแม้วในเน็ตแล้วก็ เอามาวางมาวางบนดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เอาฟางคลุมแล้วก็รดน้ำเรื่อยๆติ่งรากเขาก็ค่อยงอกค่อยโผล่ค่อยยาวออกมา ในบางบางลูกเขาเขามี เขามียอดขึ้นมาแล้วยอดเขาก็ค่อยเจริญเติบโตขึ้นมา ก็ ไอ้ฟักแม้วยอดมันก็มาผัดน้ำมันอร่อยดี ลูกมันก็มาทำแกงจืดมาผัด น้ำมันอร่อยอีกเหมือนกันก็ ในวังน้ำเขียวก็มีคนที่ปลูกปลูก ปลูกเป็นอาชีพ ก็เจริญเติบโตงดงามได้ดีที่วังน้ำเขียว ก็โยมบึ้งก็อยากปลูกมั่ง ก็ตั้งใจตั้งใจปลูกตั้งใจรดน้ำเอาดินดีๆมาลองก้นนิดเดียว แล้วก็ค่อยๆรดน้ำค่อยๆพรมก็ค่อยๆดูการเจริญเติบโตของเขา คาดว่า เอ่อราวๆเดือนหนึ่งก็เริ่มเห็นความเจริญเติบโต คาดว่า สามสี่ เดือนก็น่าจะ มี ยอดได้สัก สูงสักถึงเมตร ก็ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ฟักแม้วก็เป็นพืช ที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่โยมบึ้งสนใจ ขอเรียกได้ว่า กินได้ครอบจักรวาลเนาะกินได้ตั้งแต่ยอดยันยันลูกของเขา ก็เป็นพืชที่น่าสนใจก็เลยตั้งใจหามาปลูกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ตั้งใจปลูกครั้งแรกใช้วิธีแคะเมล็ด ก็ไม่ได้ดูแลอะไรดีมากมายครั้งนี้ปลูกทั้งเมล็ดอย่างที่อย่างที่ ชาวสวนเขาแนะนำ ก็มีความรู้สึกว่า มันเจริญเติบโตได้ดีถูกใจมากพอสมควร ก็ทำ ทำมุมเล็กๆไว้หน้าบ้านกะว่าออกมาก็ได้เห็น ได้เห็นความเจริญเติบโตของเขา ก็ จัดเป็นพืชที่น่าสนใจ คอนเซปต์เดิม ปลูกด้วยดินหมักปุ๋ยหมัก ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แล้วผักผลไม้ที่ปลูกเอง ด้วยกระบวนการอินทรีย์ เก็บสดใหม่กินสดใหม่ มันดีต่อสุขภาพ ปลูกกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหาร เมื่อสมัยวัยรุ่นไม่ค่อยสนใจอาหารเป็นยา ไม่ค่อยได้รับวิตามินจากผักมัวแต่บ้างาน ณ ตอนนี้ห้าสิบปีแล้ว ห้าสิบสองปีแล้ว ก็กลับมาสนใจสุขภาพ เจียดเวลา เจียดเวลาหาพืชผัก ที่ปลูกง่ายที่ดูแลง่ายมาปลูกมากิน ไว้เพื่อกินสดๆเป็นอาหารเป็นยา ในช่วงนี้ผักหวานที่ปลูกมารุ่นๆเขาก็ใบเขียวปีเหมือนกัน ช่วงนี้เขาก็มีใบเขียวปีเหมือนกัน เขียวแบบ เขียวแบบแกร่งๆแบบแรงๆนิดนึง เพราะช่วงนี้ฝนมันทิ้งช่วง ตอนเช้าก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรดน้ำเท่าไหร่ ก็รอลุ้นต่อไป อายุช่วงนี้ประมาณหนึ่งเดือน รอ